นะ เขาถึงได้บอกว่า ครูบาอาจารย์หรือพระอริยสงฆ์อริยเจ้าหรือแม้แต่พระอรหันต์เนี่ย เขาจะระลึกถึง นะ การประพฤติปฏิบัติ นะ ว่าในขณะใด ที่ท่านสามารถตัดสังโยชน์กิเลสตัณหาอุปาทานที่ลอยลัดในดวงจิตได้ ก็จะทำให้แผ่นดินแผ่นฟ้าสะเทือน แม้จิตใจท่านเองก็สะเทือนพลั่งพลูออกมาด้วยน้ำตา ที่หลั่งรินออกมา แต่ไม่ได้ความเสียใจ แต่เป็นการดีใจ ที่เขาสามารถพ้นเสียได้แล้ว ในความเกิดในความแก่ในความเจ็บในความตาย แห่งภัยวัฏฏะสงสาร นั่นก็หมายถึงว่า พระอรหันต์นี้ร้องไห้ได้หรือเปล่า หืม หืมพระอรหันต์ร้องไห้ได้หรือเปล่าจ๊ะ ฉันถามว่าพระอรหันต์ร้องไห้ได้หรือเปล่า หืม อืม อย่าลืมว่า นะกายเนี่ยเวทนาสัญญาเนี่ยความจำมั่นหมายเนี่ยหมายรู้เนี่ยสังขารเนี่ย มันเป็นของสมมุติใช่หรือเปล่า แต่จิตที่ฝึกแล้วที่มันเป็นวิมุตติแล้วเนี่ย นะทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อยังมีสังขารอยู่เป็นเพียง อาการที่แสดงขึ้นมาของสังขารที่มีสัญญาจดจำอยู่ หมายถึงว่าท่านจดจำในขณะที่ ท่านได้ประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญ บารมี จนถึงในขณะวินาทีที่กำลังจะรู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจสี่ในทุกข์แล้ว จึงเกิดความปิติ พรั่งพรูด้วยน้ำตาออกมา ว่าชาติได้สิ้นแล้วภพได้ตัดขาดแล้ว อวิชชา นะ ทั้งหลายทั้งปวง นะสังโยชน์ก็ดี นะ ท่านได้ข้ามแล้ว ในภายในวัฏฏะ อย่างนี้ นี่เขาเรียกว่าพระอรหันต์นี่เขาจะแจ้งอยู่ในอริยสัจสี่อริยสัจสี่จะไม่จางหายไปไหน บางครั้งอยู่ๆเขาท่านก็จะร้องไห้ขึ้นมา บางทีท่านนั่งแล้วเห็นสภาวะการล่วงหน้า นะ เรียกว่าเจโตอนังคตญาณเกิดขึ้นว่าโอ้สัตว์โลกจะตาย นะจะล้มหายตายจากกันจำนวนมากด้วยเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวง อยู่ๆท่านก็ร้องไห้ขึ้นมาอย่างนี้ การร้องไห้ขึ้นมาแบบนี้ก็เห็นก็เรียกเรียกว่าเห็นธรรมสังเวชเกิดขึ้นแต่ช่วยเหลืออะไรได้หรือเปล่าจ๊ะ ช่วยเหลืออะไรไม่ได้เพราะเห็นว่าสัตว์โลกทั้งหลายเป็นไปตามกรรม คนที่จะหลุดพ้นได้เนี่ย นะต้องช่วยเหลือตัวเอง คือการเดินทางตามเดินแห่งมรรค คืออาศัยจิตนั้นเข้ามาถึงในร่มโพธิ์สีใหญ่สามร่มโพธิ์สีใหญ่ให้ได้ คือบุคคลนั้นต้องมีศีลมีสมาธิมีปัญญา ให้เข้าถึงให้ได้ ถ้าไม่อย่างนั้นบุคคลนั้น นะ จะไม่สามารถพ้นจากภัยได้ นะแม้ตายไปแล้วก็ต้อง วนเวียนตายเกิดอยู่อย่างนี้ที่ต้องมาเจอภัย นั้นถามว่าพระอรหันต์นี้ยังมีเสียใจได้ยังมีร้องไห้ได้ แต่พระอรหันต์จะไม่มีวันเสียใจ เข้าใจหรือเปล่า นะ ที่ท่านร้องไห้ออกมานี่เป็นแค่สภาวะของร่างกายสังขาร นะ ร้องไห้กับธรรมสังเวชที่เกิดขึ้น ร้องไห้เพราะดีใจเพื่อตัดขาด นะภายในวัฏฏะได้ นั้นถามว่าพระอรหันต์นี่ยังขี้ยังเยี่ยวอยู่หรือเปล่า ฮะ ยังขี้ยังเยี่ยวอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ยังมีอยู่ค่ะ
เออ ในขณะนี้เนี่ย นะโลกสังคมทั้งหลาย นะ บุคคลที่ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติ นะได้แจ้งในอริยสัจสี่ จึงไปปรามาสล่วงเกิน นะพระอริยสงฆ์อริยเจ้าได้ง่าย ด้วยเหตุที่ไม่เข้าถึง ในธรรมในภูมิจิตของพระอรหันต์ หรือว่าโสดาบันจะไปรู้แจ้งในจิตของพระอริยเจ้าได้หรือเปล่าจ๊ะ หืม
ไม่ได้
ถูกต้อง นี่เนี่ยถ้าเราไม่รู้อะไรเราควรวางใจให้เป็นกลางด้วยมีสติ หาไม่แล้วนี้ เราจะหาเรื่องไปลงนรก โดยไม่ใช่เหตุ เข้าใจหรือเปล่า แต่บุคคลที่มีศีลสมาธิปัญญา เขาจะมีใจที่เป็นกลางคือมีธรรมอยู่ ไม่ล่วงละเมิด นั้นหลักง่ายๆก็ตามคนที่ไม่เข้าถึงใน ในเจริญการเจริญศีลสมาธิปัญญาแล้วเนี่ย ผู้นี้จะไม่กลัว อกุศลกรรมของจิต นั่นคือไม่กลัวบาปกลัวกรรม เพราะไม่เชื่อในสิ่งเหล่านี้ เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะพูดง่ายๆก็เรียกว่าเข้าไม่ถึงในสิ่งเหล่านี้เมื่อเข้าไม่ถึงก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีอยู่จริง นะ ตราบใดที่ว่านะพระธรรมคำสั่งสอนทางเดินแห่งมรรคยังมีอยู่ ตราบใดผู้ที่ยังมีผู้ประพฤติปฏิบัติในทานศีลภาวนาอยู่ตราบนั้น นะ จะไม่มีการสิ้น นะ แห่งผู้ที่เป็นอริยะบุคคล นะ ถ้าทางเดินแห่งมรรคยังมียังมีคนประพฤติปฏิบัติอยู่ โลกนี้จะไม่สิ้นอริยบุคคลจะไม่สิ้นพระอรหันต์ แต่ในยุคนี้พระอรหันต์ก็หายาก แค่เป็นโสดาบันปริผล พระอนาคามีก็ยากแล้ว เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ นะ แต่ถามว่าพระอรหันต์ยังมีอยู่หรือเปล่ายังมีอยู่ ดังนั้นแล้วเนี่ย เราจึงไม่รู้ได้ เมื่อเรารู้ไม่ได้แล้วเนี่ย นะ ให้ระวังใจ นะ ให้มันเป็นทำเป็นอุเบกขาวางใจให้เป็นกลาง นะอย่าได้ไปติดกรรมทางวาจาในความคิด ในการกระทำ โดยรู้เท่าไม่ถึงการ เพราะการไปปรามาส นะพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วนี่ มันจะเป็นขวากหนาม ตัวกั้นขวางการประพฤติปฏิบัติธรรมของเรา ควรที่เราจะประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วเข้าถึงธรรมแล้วการปรามาสโดยไม่รู้ตัวนี้จะมาขัดขวางในบุญกุศลบารมีวาสนาของเราเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ ดังนั้นเมื่อเรายังมีโอกาสอยู่ให้เราตั้งจิตขอขมาต่อพระรัตนตรัย นะอุกาสะ สัพพังอปราทังอะไรก็ตามเนี่ยให้นอบน้อมจิตข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินปรามาสผู้ทรงศีลผู้ทรงธรรมทั้งหลายที่รู้เท่าไม่ถึงการตั้งใจไม่ตั้งใจก็ดี นะ ที่รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีทั้งในอดีตถึงปัจจุบันทุกครั้งที่เราจะสวดมนต์ภาวนาอธิษฐาน นะให้เราอธิษฐานเป็นอธิษฐานจิตบารมีแบบนี้ลงไปขอให้ พระรัตนตรัยอดโทษอาฆาตพยาบาทให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดแล้วก็อธิษฐานไปแบบนี้ เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ ทำมันอยู่บ่อยๆมันจะเบาบางเอง นะ คนที่คนที่เขาไม่ประพฤติปฏิบัติถือตัวถือตนแล้วนะคิดว่าตัวเองก็รู้แล้วถึงแล้วในธรรมทั้งหลายเหล่านี้นี่ก็เรียกว่าเป็นผู้หลง นะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราทำเนี่ยทำอยู่บ่อยๆ กล่าวอยู่บ่อยๆ เป็นการเตือนตัวเอง นะ เป็นการเตือนตัวเองไอ้ตัวที่คอยหลง นะ เพราะว่ามันจะพลาดผิดพลาดพังได้ แต่ถ้าเราขอขมากรรมบ่อยๆแล้วมันจะทำให้เรานั้นคอยเตือนตัวเอง นะคอยได้มีสติ มันจะยับยั้ง นะ อย่างนี้ ดังนั้นแล้วลำพังเพียงเราไม่ปรามาสเนี่ย นะในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วเนี่ย แต่มันเป็นโอกาสที่ทำได้ยากมาก เหตุเพราะอะไร โยมลองพิจารณาสิ โอกาสบุคคลทั้งหลายที่ไปปรามาส ศีลปรามาสธรรมผู้อริยะบุคคลผู้ทรงศีลผู้ทรงฌานเนี่ย ที่มันปรามาสได้ง่ายเพราะอะไร ไอ้ไม่รู้นะฉันรู้อยู่แล้วไม่จะถามหาพระแสงอะไรได้อย่างนั้น เพราะอะไร
ดูข่าวสาร
เพราะอะไรจ๊ะ
ดูข่าวสารที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ตาม
คนที่เขามีสติมีภูมิธรรมก็จะไม่วิพากษ์วิจารณ์ แต่เขาจะวางรู้ก็วาง สักแต่ว่ารู้ นะ ให้คนไม่รู้ได้แห่แหน ไปวิพากษ์วิจารณ์จารณ์อันนี้ก็เรียกว่านรกทั้งนั้น อ่าก็เรียกว่าธรรมธาตุมันจะดึงดูดไปทางเดียวกัน แต่นั้นไม่ใช่เหตุใหญ่ เหตุใหญ่เกิดจากอะไร กับบุคคลที่ นะ ไม่เข้าถึง นะ ไม่เข้าถึงในตัวปัญญา ที่ไม่สามารถจะพิจารณาได้เพราะอะไร พื้นฐานมนุษย์มันเป็นอย่างไร
สี่
มีภูมิธรรมไม่เสมอกัน
พวกโยมเนี่ยที่มาปฏิบัติปฏิบัติชื่อว่า เป็นอริยะบุคคลเป็นอริยมรรคใช่หรือเปล่าจ๊ะ ถามว่าผลได้เกิดขึ้นหรือยัง เมื่อผลยังไม่เกิดขึ้นโยมจะเข้าใจบุคคลที่เข้าถึงผลแล้วหรือยัง นะหมายถึงว่าคนที่ประพฤติปฏิบัติอยู่เนี่ยทำในใจอยู่เนี่ย เป็นแค่กระแสโสดาบันปฏิมรรคเนี่ย จะเข้าใจถึงกระแสบนปฏิผลได้หรือเปล่าจ๊ะ อืม เพราะเหตุว่ามรรคนี้ยังเดินอยู่ประพฤติอยู่ การทำในใจอยู่ยังมีความสงสัยหรือไม่สิ้นสงสัยหรือยัง นะศีลมีความตั้งมั่นหรือยัง แล้วก็ไปปรามาสจาบจ้วงบุคคลที่เขาได้ผลแล้วเนี่ย เป็นยังไงจ๊ะ เรียกวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย มันติดกรรมหรือเปล่า ควรที่จะได้มรรคผลนี่กลับไม่ได้ผลแล้วตอนนี้ หืม นี่ต้องระวัง เพราะเรายังไม่รู้ คนที่เขารู้เขาจะอยู่เฉยๆวางจิตไว้เฉยๆเพราะเขาไม่สาสามารถไปห้ามปรามบุคคลเหล่านี้ได้ นะเพราะว่ามีพวกคนเหล่านี้มันเป็นกรรมเป็นของตัวเอง เข้าใจหรือเปล่า เมื่อมีของเป็นกรรมของตัวเองกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เป็นทายาทและเราเนี่ย นะไปรับกรรมเขามาเนี่ย ถามว่ามันคุ้มแล้วหรือยัง หืม ลำพังกรรมของเราเนี่ยยังแก้กันไม่หมดเลยใช่หรือเปล่า อืมดังนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่เรายังไม่รู้เนี่ยเพียงแค่ว่าคาดว่าสงสัยว่าต้องเป็นอย่างนั้น อนุมานเอาอย่างนั้นอย่างนี้ นั่นก็ลงนั่นก็เรียกว่าเสียหายอย่างหนักแล้ว นะ ก็เรียกว่านรกมันเปิดรอแล้ว กรรมนี้เรียกไม่ต้องลงรออาญา จำคำนี้ไว้นะจ๊ะกรรมที่ปรามาสล่วงเกินพระอริยเจ้าอริยสงฆ์หรือพระประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่มีการลงรออาญานะจ๊ะ ฮะ โยมลองพิจารณาเนี่ยอันตรายกรรมมีอะไรบ้าง
ก็ข้อข้อบิดามารดา
ฮะ
การส่งให้แตกแยก
การปรามาสล่วงเกินในผู้ทรงศีลทรงธรรมเนี่ย นะ เข้าข่ายหรือเปล่า
ใช่จ้ะ
หืม
ใช่
อ้าว แล้วอย่างนี้รอลงอาญาหรือเปล่าแบบนี้ อ๋อไม่ต้องรอลงอาญานรกเขารออยู่ เข้าใจหรือเปล่า แล้วพระปฏิบัติเนี่ย กลับไม่ได้ปฏิบัติ ในกรรมฐานศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ถ้ายังไม่เข้าถึงอีกเหมือนกัน หืม นี่ก็ต้องระวังไว้ให้มาก นะอันนึงบอกว่าเรามีพื้นฐานนะที่เรายังมีความลังเลสงสัยศีลเรายังศีลห้ายังไม่บริสุทธิ์เลย เราเอาภูมิธรรมอะไรไปวิจารณ์ นะ เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะอันว่าพระวินัยเนี่ย นะ มีอยู่แล้ว นะ นั่นหมายถึงว่าไม่ว่าพระสงฆ์องค์เจ้าก็ดีเนี่ย ทำผิด เขาก็มีพระธรรมวินัย มีสงฆ์ปกครอง เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ ฆราวาสทั้งหลายเนี่ยจะไปตัดสินได้หรือเปล่า
ไม่ได้
นี่เป็นยุคนั้นเป็นยุคของ นะสัตว์นรกเปรตผีทั้งหลายเนี่ย นะ ที่มันมีความคึกคะนอง นะ นั้นอย่าเที่ยวตามแห่แหนไปวิพากษ์วิจารณ์โดยที่เราไม่รู้ นะอาจจะไปอยู่ในเครือข่ายเดียวกันเสีย มันจะไม่คุ้มเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ ใครทำดีให้เราโมทนาใครทำชั่วให้วางเฉย มันเป็นกรรมของเขา แต่หากโอกาสที่เราจะช่วยเหลือใครหรือเมตตาได้เนี่ย ก็ควรเมตตา ถ้าเมตตาไปแล้วเนี่ย มันไม่เกิดประโยชน์ มันกลับจะเกิดโทษเนี่ย ให้ระวังอุเบกขา ฉันเมตตาต้องมีปัญญาหรือเปล่า
อืม
อันดับแรกบุคคลใดที่จะเมตตาใครให้เมตตาตัวเองก่อนใช่หรือไม่
ใช่
เอาตัวเองนั่นแหละนะ เป็นสรณะก่อน เป็นผู้รู้ผู้เรียนก่อน นะ จะได้เข้าใจ ไม่ใช่ว่าจะเมตตาใครแล้วเนี่ย แต่ว่าขาดซึ่งปัญญา มันจะไปรับกรรมนะ ไปติดกรรมเขามา อืม ฉะนั้นขอให้รู้ไว้ว่า นะ การล่วงละเมิด นะ ติเตียน พระอริยสงฆ์อริยเจ้าก็ดีเนี่ย ถ้าเขายังไม่ได้ขาดจากความเป็นพระเนี่ย แม้ไม่ต้องเป็นพระอริยสงฆ์ จำคำนี้ว่าถ้ายังไม่ขาดจากความเป็นพระคือคำปาราชิกแล้วเนี่ย เราไปกล่าวติเตียนเมื่อไหร่ ก็ติดกรรมเมื่อนั้น ถ้าเขายังห่มเหลืองอยู่ โทษนั้นยังไม่ถึงกับปาราชิกขาดจากความเป็นพระเมื่อไหร่ นี่ก็ติดกรรมแล้ว ยังไม่รวมกับพระที่ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นะ หรือได้พระสัมมา หรือเรียกว่าได้อภิญญาก็ดีเนี่ย ได้คุณวิเศษแล้วก็ดีเนี่ย ยังไม่ต้องเป็นพระเป็นเจ้าหรอกจ้ะ แค่ผู้เป็นผู้นักปฏิบัติแล้วได้ฌาน หืม อ่า ก็ตกนรกกันมีมากมาย ทุกวันนี้ยังไม่ได้ไปเกิดก็มี มากมายเช่นเดียวกัน ปรามาสในการทรงฌานผู้ทรงฌานอยู่ นะ และยิ่งไปปรามาสผู้ทรงศีลเล่าท่านอย่างนี้ งั้นจะขอให้โยมจำไว้ว่าไม่ว่าบุคคลใดจะเป็นพระเป็นคฤหัสถ์เป็นคนธรรมดาเนี่ย ล้วนแล้วแต่มีบุพกรรมมีวาสนามีกรรมเป็นของของตนเอง ก็เที่ยวไปแหนไปกล่าวตำหนิติเตียนเนี่ย นี่แหละก็เรียกว่าวาจาชั่ว วาจาที่มันทุจริต นะ บกพร่องเหล่านี้เนี่ย ผีหาซาตานทั้งหลายเนี่ยมันจะสิงสู่ นะขอให้พึงสังวรไว้ นะ เพราะว่ามันเป็นกรรมที่จะมาตัดรอนในทางเดินแห่งมรรคของเรา เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ ต้องสำรวมระวังไว้ นะ อย่างที่ฉันบอก มันเป็นกรรมหนัก และไม่รอลงอาญา เพราะอย่างที่ฉันบอกขนาดพระนะที่ยังไม่เป็นอริยสงฆ์ แต่เราไปตำหนิติเตียน หากพระรูปนั้นนะยังไม่ได้ถึงขั้นปาราชิกนี่ ก็เป็นกรรมแล้ว ไม่ต้องไปบอกว่าเป็นอรหันต์ นะ หรือมีคุณวิเศษเพียงใด แค่ว่าถ้าพระองค์นั้นยังไม่ปาราชิก นะแล้วไปตำหนิติเตียนก็เป็นกรรม จำไว้นะจ๊ะ เออ แค่นี้มันก็ไม่ต้องพิจารณาอะไรมากใช่หรือเปล่า อืม